ถามถึงคอลเลคชันนี้เลยค่ะพี่ติ๊กค่ะ Uniqlo เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ผมดีใจทุกครั้งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง Uniqlo เนี่ยค่อนข้างจะบ่อยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า เอาจริงๆแล้วครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราเองก็เราก็ใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็สำหรับ Uniqlo เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของproduct ต่างๆเนี่ยก็จะมีในทุกๆคอลเลกชันโดยเฉพาะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็คือ
ค่ะ
Winter นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีลูกเล่นต่างๆรวมถึงในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ความเรียบง่ายเนี่ยครับก็จะทำให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยมีมิติแล้วก็ทำให้
ค่ะ
เราจะเห็นว่าเขาจะแฝงไปด้วยแนวคิดแล้วก็เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะครับก็ทำให้เรามีสิ่งต่างๆได้เลือกเยอะแล้วก็สนุกกับการเลือกสินค้าครับ
ค่ะ ค่ะครั้งนี้เองเขาเหมือนแบบเน้นเรื่องของ Mix and Match ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ติ๊กขาเสื้อผ้าของเขามัน
ใช่ครับ ก็
mix ง่ายไหมคะพี่
จากที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะมีหลากหลายรูปแบบซึ่งในแต่ละรูปแบบเนี่ยสามารถที่จะนำมาใส่
อืม
ต่างๆแล้วก็ mix กันได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างตอนนี้เนี่ยครับที่เขาใช้ชื่อว่า Modern Layering นะครับก็จะทำให้ เราสนุกแล้วก็มีสีสันในการที่จะแต่งตัวเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเราได้มากๆเลยกับ Uniqlo ใช่ไหมคะ
อาใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็จะรอช่วง winter นะครับหรือว่ารอที่จะเที่ยวในต่างประเทศรอฤดูหนาวเพื่อจะได้สนุกสนานไปกับการแต่งตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าUniqlo
พี่ติ๊ก
ก็จะเป็นทางเลือกต้นๆเลยของทุกๆคนครับ
อาโอเค
ครับ
พี่ติ๊กค่ะช่วงนี้เดินสายแบบออกงานอีเวนต์ถี่เหมือนกัน
อ๋อครับผมก็
<chuckles>
นิดหนึ่งครับไม่ถี่มากครับนานๆทีครับ
อา
เออ
ครับ
หรือว่าเพราะว่าละครคือปิดกล้องแล้วหรือว่ายังไง
ละครปิดกล้องแล้วครับเรียบร้อยครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับกับการร่วมงานกับพี่พัชราภา
อืม
ก็ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากเป็น10 กว่าปีอะนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ผมก็คิดว่าพัชราภาเนี่ยก็ยังคงความเป็น idol ยังคงความเป็นซูเปอร์สตาร์ได้อยู่ แล้วก็มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับในการยอมรับของแฟนๆแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำงานฝีไม้ลายมือผมว่า
อืม
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่เขาให้เกียรติ ผมเนี่ยมาทำงานเรื่องนี้ลมพัดผ่านดาว
อืม
ตัวพี่ติ๊กตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหายจากหน้าจอไปนานเหมือนกัน
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นก็มันก็เหมือนกับพอเวลาเราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ๆเนี่ยครับเราก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆที่จะปรับตัวเองนะครับแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวเองให้มันเร็วขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ยิ่งแบบมาเจอพัชราภามาเจอเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกโอ้โฮอันนี้คือแบบตัวท็อปของทางช่อง7เลย
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ให้เกียรติเรามาทำงานเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบทำทุกอย่างให้เต็มที่ครับ
จริง
พอมาร่วมงานกับอั้มพัชราภาแล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกไหมครับหรือว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์
เออผมว่า ดีกว่าที่คิดนะครับดีกว่าที่คิด เราคิดว่า ตอนแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจหรอกว่าเราใช้เวลาในการปิดกล้องเรื่องนี้นานขนาดไหนนะครับ ก็แต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้เรื่องนี้ปิดกล้องได้ค่อนข้างจะตรงตามกำหนดระยะเวลา
พี่อ้ำก็คือจะเป็นคนที่
นะครับ
พูดถึงเรื่องของการตรงต่อเวลามากๆยังคง
ครับ ใช่ครับก็ทำงานเนี้ยบในเรื่องของเวลานะครับแล้วก็ในเรื่องของ
คำนั้นไว้มากๆเลย
คือพอเวลาทำงานกับคนที่เป็น นักแสดงแล้วก็เขาทำการบ้านมาเนี่ยจะทำให้มันง่ายขึ้นในทุกๆอย่างสมมุติว่าในบทละครมา
ค่ะ อืม
เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเขาไปพัฒนาตัวบทละครตัวละครตัวเนี้ยให้ดียิ่งๆขึ้นนะครับผมว่ามันก็ส่งผลดีต่อตัวเขาเองต่องานแล้วก็ต่อเพื่อนร่วมงานด้วย
จริงๆมันยากสำหรับติ๊กไหมใน
ตัวพี่เอง
part ต้องแสดงด้วยแล้วเป็นผู้จัดไปในตัวด้วย
ก็ยากมากครับก็ บอกกับตัวเองไว้ว่า
ไม่เอาแล้ว
ไม่ควบสองตำแหน่งแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจครับ <chuckles> บอกตัวเองว่าติ๊กไม่ค่อยแน่ใจเท่าไรนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ครับก็ผมว่าเราก็ควรจะต้องลองอะไรใหม่ๆอะนะครับ การที่เราลองอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับได้เกิดการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ผมว่า เราอยากเป็นคนที่เก่งกว่าเดิมอะครับเราก็ต้องแบบ พยายามทำอะไรที่มันแบบเราไม่เคยทำแล้วก็ยิ่งเราได้โจทย์ที่มันยากเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะแก้โจทย์นี้ให้ออกเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้เราภูมิใจในตัวเอง
อืมแล้วจริงๆมันพอถ้าต้องทำเรื่องต่อไปมันต้องมีการตัดสินใจยากขึ้นไหมว่าเราจะทำดีหรือเราจะ
ก็คือผมว่า อันเนี้ย เราก็อาจจะ มีความคิดในใจอยู่แล้วว่าเราจะทำต่อหรือไม่ทำต่อแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับผลงานที่เราออกมานำสู่ประชาชนว่าเขาจะยอมรับในตัวเนื้องานตัวนี้ได้ดีขนาดไหน ดีไม่ดีผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ feedback กลับมาเราก็ต้องพิจารณาตัวเอง
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ใน
จริงๆมันเกิดเป็นแรงบันดาลใจอื่นๆเกิดขึ้นมากไหมอะครับพี่ติ๊กแบบในตอนที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอุ๊ยจริงๆถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะมันก็น่าจะไปต่อได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่ายังไงนะครับ
หมายถึงว่ามันต้องแก้โจทย์
แรงบันดาลใจอื่นๆเออ
ในสถานการณ์เฉพาะหน้าในฐานะผู้จัดนะ
ก็ในการแก้ปัญหาแก้โจทย์ต่างๆเหล่าเนี้ยต้องบอกว่ามันคือทุกวัน
ค่ะ
มันคือปัญหารอบด้านเลยครับเพราะว่าเราทำงานกับคน
อะฮะ
ผมเชื่อว่าผู้จัดทุกๆคนก็ต้องเจอแบบเนี้ยนะครับทีนี้มันอยู่ที่ว่าเขาจะสามารถจัดการกับตรงนี้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็
เออ
จะมี power พอไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างผมก็เหมือนกับเป็นคนที่เริ่มมาจับตรงนี้เป็นคนที่ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็ต้องค่อยๆ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างความน่าเชื่อถือ นะครับผมว่ามันก็ต้องสร้างเครดิตให้กับตัวเองด้วย
แล้วก็เป็นพี่ติ๊กเองแล้วก็เป็นพี่อ้ำเองด้วยมันเลยสร้างความกดดันด้วยไหมคะพี่ติ๊ก
ผมกดดันนะครับกดดันแล้วก็มันเหมือนกับ เราทราบอยู่แล้วว่า เราแบกความคาดหวัง ไว้กับทางช่อง 7 ด้วยทางผู้ชมด้วย
ค่ะ
ทางนักแสดงด้วยทั้งทีมงานด้วย
ค่ะ
ทุกๆคนก็ลุ้นว่า ผลงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถสร้างออกมาได้ดีขนาดไหนแต่ผมก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วนะครับเราทุกคนเนี่ยเราก็ทำงานอย่างเต็มที่แต่ทีนี้มันก็เหมือนกับ
อืม
เราเป็นเชฟอะครับ
ค่ะ
เราทำอาหารมาสุดฝีมือมันก็อยู่ที่ว่าจะถูกปาก คนได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็ต้องบอกว่า สำหรับผู้บริโภคแล้วเนี่ยไปมีกลุ่มของใครบริโภคอาหารชิ้นนี้อยู่
ค่ะ
นะครับอร่อยหรือไม่อร่อยก็ผมคิดว่าเราก็ยอมรับในสิ่งที่เป็น feedback กลับมา
อ่ะใน
ครับ
part ของนักแสดงอ่ะ character ของเราบทของเรามันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์คนดูใช่ไหมครับพี่ติ๊ก
นั่นแน่ก็คือเอาจริงแล้ว
<laughs>
เรื่องนี้เนี่ยครับมันมีอะไรเซอร์ไพรส์แอบแฝงอยู่
ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าเราจะไม่สามารถเฉลยได้โอเคไหมแล้วผมก็คิดว่าทุกๆคนน่าจะเข้าใจ
อา
อ่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแล้วยิ่งคนที่ได้อ่านบทประพันธ์เรื่องนี้นะครับก็จะอาจจะเข้าใจในตัวของละครหลายๆตัวโดยเฉพาะตัวละครที่ชื่อทรงวัฒน์
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่า
นะครับก็ผมอยากให้ติดตามชมกันดีกว่าไม่อยาก spoil
อืม
ก็คือจะได้เห็นพี่ติ๊กในเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่2499แล้ว
เอาไม่ใช่แน่นอนฮะไม่ใช่
เอ
อา
แน่นอน
อพี่ติ๊กขออีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
ขอโอเค
ได้ค่ะ
คอนเสิร์ตลูกๆจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองแล้ว
อ่าฮะ อ๋อใช่ครับตอนนี้นะครับสำหรับ Proxy นะครับกำลังจะมีคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับวันที่13สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ความสำเร็จของเขาเป็นยังไงบ้างครับพี่ติ๊กขาความสำเร็จของเขาต่างๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองกันแล้ว
ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยครับสำหรับ Proxy เองเนี่ยก็มาจากในโปรเจกต์ The Brothers นะครับซึ่งก็เป็นเราก็คัดมาน้องๆ6คนเนี้ยมา1
อืม
unit ที่ชื่อ Proxy เราก็เหมือนกับจริงๆแล้วผมเองก็อยู่กับเขาในทุกๆ unit นะครับแล้วก็อยู่กับเขาในทุกๆขั้นตอน
ค่ะ
ผมคิดว่าลำพังตัวผมเองเนี่ย ที่ส่งเสริมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาของเขาเนี่ย ก็อาจจะยังไม่เท่ากับความตั้งใจที่เขามีนะครับก็ต้อง
ค่ะ
ขอชมเชยนะครับทั้งตัวทีมงานของเราเองที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหน้าก็คือน้องๆศิลปินเนี่ยครับที่เขาให้ความตั้งใจแล้วก็อยากจะทำให้งานต่างๆทุกชิ้นเนี่ยเป็นไปตามความฝันของเขา
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าความฝันของเขาสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกับเป็น ปลายทาง
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่สิ่งที่เขาฝึกซ้อมมาสิ่งที่เขาได้ มุ่งมั่นพัฒนามาอันเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะต้องมาให้ถึงจุดนี้ให้ได้
อืม
สำหรับครั้งแรกครับ
พี่ติ๊กจะขึ้นร่วมร้องกับน้องๆด้วยไหมคะพี่ติ๊กจะขึ้นร่วมร้องกับน้องๆด้วยไหม
อะไรนะคะ
จะขึ้นเวทีด้วยไหม
แขกรับเชิญ
<laughs> ก็ ไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจ
แต่เราเป็นพ่อนะเราเป็นคนตัดสายสะดือเขามาเองนะ
<laughs>
อ่า
เอาจริงแล้วเนี่ยครับเราอยากจะให้น้องๆเนี่ยเขาได้โชว์อย่างเต็มที่บนเวทีได้พิสูจน์ฝีมือได้พิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า
อืม
แฟนๆที่มาดูในวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะอยากจะเห็น Proxy มากกว่าผม
แต่น้องๆก็อยากให้พี่ติ๊กขึ้นด้วย
เราก็อาจจะอยากอาจจะเฟดไปแล้วก็ดูเขาอยู่ห่างๆ
อา
คือในจุดนี้ต้องบอกว่าผมพยายามที่จะเหมือนกับเราส่งเขามา ถึงจุดที่เขาเป็นที่รู้จักแล้วนะครับแล้วก็เราก็อยากจะยืนอยู่ในระยะหนึ่งแล้วก็อยู่ในความชื่นชมของเขาแล้วก็คอยเป็น supporter ที่ดีให้กับเขา
แล้วถ้าจะต้องร่วมแสดงจริงเราจะเลือกร้องเล่นหรือเต้นดี
พี่ติ๊กซ้อม
เอาจริงแล้วไม่ว่าร้อง
เล่นเต้น
เล่นเต้นอะไรเงี้ย เล่นนี่คงไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นการโชว์คอนเสิร์ตอะเนาะมันก็อาจจะมีร้องกับเต้น
อืม
อา
ซึ่ง เอาจริงๆแล้วทั้งร้องทั้งเต้นเนี่ย ผมไม่ถนัดเลย
อืม
ไม่ถนัดเลย
อืม
แต่ถ้าต้องทำจริงๆ
ซ้อมบ้างยังคะ
เออตอนมาที่ท่าของลูกแต่ละเพลงเพราะว่าเขาต้องมีท่าประจำเลยมี
ซ้อมบ้างไหมท่าเต้น
challenge ให้ทำนะ
ที่ผ่านมาก็จะมี challenge นะครับ
พี่ติ๊กเคยลองไหม
เพลงต่างๆเคยลองฮะถ้าเกิดว่าติดตามอยู่ใน
ลองเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย
TikTok เนี่ยครับก็จะมีบ้างนะฮะ
อ่า อ่า
แต่ว่าก็นานๆที
อ่า
เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยครับสมมุติว่าน้องๆเขาใช้เวลาซ้อมท่าเนี้ยอาจจะสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
<chuckles>
ผมอาจจะใช้เวลาประมาณ1 สัปดาห์อะไรเงี้ยครับ
นานกว่าเนาะ
คือมันแบบมันร่างกายมันไม่ไปอะครับ
อ่า
คือต้องบอกว่าธรรมชาติของเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไว
เออ
แล้วก็การที่เขาจะก้าวเข้ามาสู่เป็นไอดอลเนี่ยครับเขา เหมือนกับต้องมีความสามารถหลากหลาย
ค่ะ
เออ
เขาร้องเพลงก็ได้เขาแสดงก็ได้เขาเต้นก็ได้ผมว่าแค่3สิ่งนี้มันอยู่ในตัวเขาเนี่ยครับ
อืม อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้แต่สิ่งที่เราอยากจะเสริมให้กับ
อืม
Proxie ก็คือว่า ในเรื่องของเขาต้องทำให้ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าคนที่เข้ามาเจอ Proxie ครั้งแรกเนี่ยคนเห็น Proxie นอกจากเห็นความสามารถแล้วเนี่ยคนจะต้องรู้สึกว่าต้องรักเขา
อืม พี่ติ๊กแต่ถ้าขึ้นเวที step ขาต้องมานะคะรอบนี้
เราได้ไหม
เพราะว่าใน TikTok อาจจะ step มืออย่างเดียวเนี่ย
อ่าเพราะว่าน้องเขามีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเราเป็นพ่อเราต้องทำให้ลูกดู
เออ
เราเป็นพ่อเราดูลูกอยู่ห่างๆก็ได้
แล้วแจมจะเพลงยังไง PROXIE X ติ๊กเจษฎาภรณ์
เดี๋ยวต้องขอไปคุยกับ show director หน่อยนะฮะ
เออ
ว่าจะเป็นยังไง
อ่า
ครับเอาอย่างนี้ครับผมต้องซาวเสียงโหวตไม่ใช่ว่าเราอยากคนเดียว
อ่า
ต้องมีทีมนะครับแล้วก็มี show director choreograph นะครับแล้วก็รวมถึง
อ่า อ่า
music director ต่าง
อ่า
อืม
ๆว่า ถามหน่อยซิว่าอยากเห็นติ๊กบนเวทีนี้ไหม
อ่าแล้วถ้าอยากปุ๊บเราปฏิเสธไม่ได้นะมันอยู่ใน
อยาก
YouTube นะวันนี้เราพูดต่อหน้าสื่อเลยนะพี่ติ๊ก เครียดแล้ววะเครียดแล้ววะ
ตอนหน้าสื่อก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเพิ่งคาดหวังนะครับ
พี่ติ๊กเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับ
เออ
อืม
แต่ที่สำคัญคือว่าเราอยากเห็นโชว์ดีๆของ Proxie มากกว่า
อืม
นะครับ
ขออนุญาตถามครับคือแบบที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่อง
ได้ครับ
drama เกี่ยวกับบัตรคอนเสิร์ตเยอะเหมือนกันหลายคอนเสิร์ตเลยอย่างครั้งนี้เองก็
ครับ อ่าฮะ
drama ด้วยเหมือนกันนะพี่ติ๊ก
คือผมว่าไอ้ตรงเรื่องของบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยเอาจริงๆแล้วตอนนี้ก็สามารถเคลียร์แล้วก็จบลงด้วยดีแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของตรงนี้เนี่ยเราจะมีทีมงานนะครับทีมงานที่คอยคิดคำนวณเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆรวมถึง อะไรอีกจิปาถะแล้วก็เขาก็ สามารถที่จะเคาะมาว่าเราจะมีประมาณ 5 ราคา
ค่ะ
ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆแล้วช่วงแรกๆที่เรา work เรื่องนี้ไปเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสถามกับทีมงานว่า มันเป็นยังไง แล้วก็ทีมงานเขาก็อธิบายผมซึ่งมันมีคำอธิบายแล้วก็อยู่ในฐานข้อมูลเราก็รับฟังเขานะครับแล้วก็ เราก็คุยกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับทั้งทีมงานเองทั้งตัวผมเองเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการหยิบจับงานคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับแล้วก็มันก็อาจจะมีอะไรที่บกพร่องไปบ้างนะครับจากการที่เราประกาศไปครั้งแรกแล้วเราก็เห็น feedback กลับมา แล้วก็เราก็นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนำกลับมาปรับปรุงใหม่แล้วก็มีการประกาศครั้งที่2ผมว่าตอนนี้ก็เหมือนกับ feedback ดีแล้วก็ทุกๆคนค่อนข้างจะ happy ครับ
เอาแสดงว่าราคามันก็สมกับเหตุผลที่ตั้งขึ้นมา
คือผมไม่แน่ใจหรอกครับว่า ว่าราคาเนี่ยมันจะสามารถเอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรแต่ผมคิดว่าสำหรับผมเองแล้วเนี่ยสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็เราสามารถให้ benefit ต่างๆได้นะครับแล้วก็อะไรที่เราสามารถที่จะทำให้ได้เพื่อเป็น benefit แล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า happy แล้วก็จะ enjoy ไปกับงานคอนเสิร์ตนี้เนี่ยผมคิดว่าเราอยากให้ทุกๆคนเราอยากให้เห็นว่า เป็นงานโชว์ครั้งแรกของ PROXIE เราแบบ ไม่อั้นแล้วก็ทุ่มเต็มที่นะครับในเรื่องของโชว์น้องๆการทำการบ้านนะครับรวมถึงแสงสีเสียงต่างๆบนเวทีและรวมถึง guest ด้วย
ค่ะ
ครับ
โอเค
จะเปิดขายบัตรแล้วครับพี่ติ๊กโอ้ยทำไมเอาอะไรนะ
คือถ้าเกิดผมขึ้นเนี่ยมันจะแพงกว่านี้นะฮะ
เออ <laughs>
อ่ะพี่ติ๊กแกล้งขายนิดเดียวอะค่ะนิดเดียว
แค่แกล้งขายว่าจะ
แกล้งขาย
บัตรตอนนี้เริ่มแล้วแค่แกล้งขายว่าถ้าพี่ขึ้นปุ๊บ
แต่ว่า โอ้
ยังไม่กดก็โซเอาแล้วนะถ้าพี่ติ๊กขึ้นน่ะ
คือเอางี้ครับพี่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ วันที่15นี้นะครับวันเสาร์นี้นะครับไปกดบัตรกันครับ
อ่า ค่ะ
All Ticket ครับ 7-Eleven ด้วยนะครับครับทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ติ๊ก
พี่ติ๊กกดดันแล้วอะ
เนาะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
ขออินเสิร์ต
พี่เสิร์ฟก่อน
พี่ถ่ายรูปของตรงนี้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายไปที่ก่อน
พี่ติ๊กจะขอฝั่งนี้ให้หน่อยค่ะหนึ่งสองหนึ่ง